ใกล้สิฮอดมื้องานขึ้นบ้านใหม่แล้วเดี๋ยวไป ทำความสะอาดก่อน รก พื้นที่บ่ทันได้ปรับเลยฝนตกบ่เซา มีแต่หญ้าขึ้นเต็มเลย หญ้าหลาย ฝนตก แฉะเอ้ย ว่าสิเอารถมาปรับพื้นที่ สิลงบ่ได้ ฝนตกแรง ดินมันนิ่ม มาเฮ็ดความสะอาดมาเบิ่งความเรียบร้อยก่อนมื้องานนะคะ วันที่5พฤศจิกาขึ้นบ้านนะคะ ฤกษ์งามยามดีสิได้เข้าอยู่แล้วเสร็จมาหลายเดือนแล้วจ้าบ้าน ก็หลังบ่ใหญ่ปานใดเนาะค่ะ เพราะว่าเฮ็ดตามที่เงินเรามีเพราะว่า เน้นเงินสดนะจ้ะบ่อยากเป็นหนี้เฮ็ดเสร็จแล้วก็สิได้สบายตัวบ่ต้องมา ผ่อนมาใช้หนี้เพิ่น ซื้อหยังก็เน้นเงินสดเพราะว่าบ่อยากเป็นหนี้เพิ่นนะ เสียงผู้ใดอิหยังอยู่ข้างนอก อุ้ย พ่อบ้าน เช็ดกระจก เช็ดกระจกอยู่ด้านนอกด้วยค่ะ อยู่แบบกระทัดรัด เฮ็ดแบบพออยู่ พอแบบ มีเงินเท่าใดก็เฮ็ดเท่านั้นเนาะจ้ะบ่ได้ไปกู้เงินมานะมันก็เลยได้หลังส่ำนี้ <laughs> หลังบ่ใหญ่ปานใด เพราะว่าคันสิเอาหลังใหญ่กว่านี้มันสิได้กู้ไปยืมมาแล้วมันสิลำบากเวลา นั่นนะเมื่อยหาเงินส่ง ดอกส่งต้นเพิ่นก็เลย มีส่ำใดก็เฮ็ดส่ำนั้น คันมีอีกอะอยากขยับขยายก็จั่งค่อยเฮ็ดอีก วางแผนไว้บ่ให้เจ้าของลำบาก เอ้า เธอ บ่ได้เปิดน้ำบ่ เอ้า น้ำทำไมไม่เปิดไว้ใช้
ไปผมลงไปเดี๋ยว ไปเสียบปลั๊ก
โอ้ย เปียกตัวนี้ น้ำเอ้ย
โอ๊ย
โอ้ย ว่าจะถูพื้นนี่ เอ้า เปลี่ยนผ้าบ่ นี่ชุบให้ไหม เดี๋ยวไปเอาอันนั้นมาถูพื้นก่อน ไปเอาน้ำก่อน อันเด้เหยียบเก้าอี้อันเด้ขึ้นหม้องใดมันสูง รูดออกก่อนก็ได้ด้วยปูรูดผ้าม่านออกก่อน เสร็จเรียบร้อย พื้นเป็นยังไงเงาไหม สะอาด โอเค เพดาน เอี่ยม เงาแวบ เงาอยู่ เงาอยู่ เป็นหยัง
ยังว่าคือบ่
ประตูบานนั้นบ่รู้ว่ามันเป็นอิหยัง เขาบ่ เหมือนเขาบ่สนิทมันบ่
มันต้องดึงแฮะ
ปิดเปิด เขาได้เปิดไฟบ่เมื่อกี้ ข้างในห้อง ถ้าบ่ได้เปิดก็ปิดไว้ ปิดหน้าต่างแหน่เด้อ ห้องครัว ไปปิดประตูหลังบ้านเนี่ย ปิดหลังบ้านหน่อย หน้าต่างปิดเบิดแล้วบ่ ปิดประตู
เดี๋ยวเราบอก
ปิด หืม ล็อกแล้ว เมื่อกี้กดล็อกอยู่ นั้นไม่ต้องกดดอก ปิดม่านแน่เธอ เธอเอาเครื่องดูดฝุ่นกลับน้ำเด้อ
เอาไปดีวะ
เอ้า มันบ่ได้ใส่แล้วสิเอาไปดูดอยู่บ้านพุ่น ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้กะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เด้อค่ะ เดี๋ยววันที่ 5 พฤศจิกา มาชมพิธีขึ้นบ้านใหม่แบบ ชาวอีสานเด้อค่ะ ว่าสิเป็นจั่งใด อิหยังมันติดหยัง
อันนี้มันขูดออกตัวนี้สี
ขูดออกอยู่แต่ว่าเฮาบ่ได้ขูดมันเลยยังบ่หลุด
นี่
เออ เอาเล็บขูดๆมันก็หลุดแล้ว ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้ววันที่ 5 มารอชมพิธีขึ้นบ้านใหม่แบบชาวอีสานนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ คลิปนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ ปิดบ้านแล้ว เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ